จะได้เป็นอะไร ลูกเรือ เอ่อ หมอ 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 หมอเลย
มีใครเรียกหมอไหม
เอาหมอ หมอครับแน่นอน แน่นอน อุปกรณ์เสริม อืม ถ้าดีที่สุดน่าจะรองเท้าวิ่งนี่แหละ อืม ใช้ไปแล้วกันนะครับ เออ อุปกรณ์เสริมรองเท้าวิ่ง เพราะว่ามันจะทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นเนาะ เผื่อแบบวิ่งหนีฆาตกรอะไรอย่างนี้นะครับ ไป เริ่มกัน มีอะไรบ้าง มีผู้ทำนาย มีผู้คุม โอ้ ทหารผ่านศึก เริ่มมาก็ปิดไฟเลยนะเนี่ย เราปิดอันนี้ได้แค่เท่านี้เองนะครับ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เอิ่ม เราชุบชีวิตได้แต่ต้องรอเวลานะครับ รอเวลามันจะเพิ่มขึ้นเครดิตให้หนึ่งเนาะ เราดูก่อนแล้วกัน ซุนหงอคงคืออะไร ปล่อยร่างคนแล้วแปลงร่างเป็นวัตถุอื่น โอ้โห มีนักวางเพลิง มีนินจา อืม อืม กรีนคืออะไร คุณก็เป็นตัวแฝง อ๋อ คล้ายๆกับอะไรนะ เอ่อ เออ ผมจำชื่อไม่ได้ เฮ้ย ตามหาลูกศรเพื่อชุบชีวิตศพ โอเค มาแล้ว มาแล้ว อยู่แถวนี้ใช่ไหม เหมือน อือหือ อือหือ คือเมื่อกี้ลูกศรมันขึ้นไปนะครับ ว่ามันอยู่ซ้าย คือมีศพอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็ผมกำลังเดินไป แล้วก็มีคน <laughs> แล้วก็ฆ่าต่อหน้าต่อตาแบบ โอ้โห แสดงว่าสองคนนั้นน่าจะเป็นฆาตกรด้วยกันหรือเปล่า อืม น่าจะสีเขียวมะ ที่ฆ่า เอ๊ะ ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ว่า คือผมเจอสีเหลืองแน่นอน กับอีกคนนึงคือใครจำไม่ได้ สีเขียวปะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าจะ น่าจะเป็นสีเขียวนี่แหละ เพราะสีเหลืองน่าจะโหวต อืม ไม่ ไม่รู้ว่าเขามือไปโดนหรือเปล่านะครับ โอ้ my god ไม่มีใครโดนโหวตออกเลย มีทหารผ่านศึกนะครับ สามารถที่เรา เราสามารถที่จะกำจัดผู้เล่นที่ใช้ทักษะใส่เราได้ มี มีคนที่มุมมองได้กว้างขึ้น แล้วก็หมอที่ตายไปแล้วนะครับ โอ้ my god เรา เราชุบชีวิตก็ไม่ได้แล้วสิ อู้ กดใช้ได้ไหม กดใช้แล้วมันได้อะไร อ่ะ ใช้มันคือ quest กดใช้ที่ไหนได้ ก็นึกว่ามันคืออะไรที่ไหนได้ คือ quest นะครับทุกคน โอ้โห โอ้โห สองศพ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจ้าซุนหงอคอ ปวดมากครับทุกคน แปลงร่างเป็นอย่างอื่นแล้วเนี่ยก็ฆ่าคนไปเลย แต่เหมือนเมื่อกี้แปลงร่างกลับอยู่นะใช่ไหม สีม่วง เออใช่ สีม่วงเป็น ซุนหงอคอนะครับ เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้เห็นเขาแปลงร่างกลับใช่ไหม เขาบอกว่าสามารถ อะไรนะ สามารถปล่อยร่างคนและแปลงร่างเป็นวัตถุอื่นได้ แต่ปล่อยร่างคนก็คือน่าจะเป็นร่างคนของตัวเองไม่น่าแปลงร่างเป็นคนอื่นได้นะครับ นั่นน่าจะต้องเป็นนักแปลงร่างอย่างเดียวแหละ ฉะนั้นก็น่าจะต้องเป็นใช่แหละ เอ่อ สีม่วงนั่นแหละครับ อู้ สีเขียวเฉย สีเขียวบอกเยอะมากเลยนะครับว่าสีขาวน่าสงสัยแบบสแปมมาเลยอะ เอ้า เฮ้ยสีเขียวจริงด้วยเอ้ยแสดงว่าตอนนั้นที่เราเห็นถูกนะครับสีเขียวแน่นอนครับเออแล้วก็อีกอีกคนนึงน่าจะสีม่วงนะครับโอเคเราไม่สามารถชุบชีวิตใครได้แล้วนะครับตอนนี้ oh my god เราต้องไปห้องไฟฟ้าแล้วก็คลังเก็บอาวุธนะครับโอเคห้องไฟฟ้าไป เออเลื่อนอันนี้นิดหน่อยอืมแล้วก็ไปคลังเก็บอาวุธ อ้าว เกิดอะไรขึ้น สีขาวกดอีกแล้วผมว่าสีม่วงแหละน่าจะใช่แต่ว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อีกทีนะ เขาบอกทุกคนโหวตสีเหลือง ทำไมสีเหลืองอะเออหรือว่าตอนนั้น สีเขียวเออ สีเขียวกับสีเหลืองเป็นแน่นอนครับเออเป็นไปได้สูงครับทุกคนเพราะว่า เออสีเขียวตอนนั้นสีเขียวเดินมากับสีเหลืองแล้วสีเขียวก็นั่นแหละสีเขียวเขาก็ฆ่าเรานะครับทุกคนใช่แล้วพอสีเขียวฆ่าเราใช่ไหมสีเหลืองก็อยู่ด้วยไงเหมือนฆ่าต่อหน้าต่อตาก็แสดงว่า อืมถูกแล้วแหละ เรียบร้อยตัวแฝงเลย ตัวแฝงขอร้อง impostor ของเรา เรียบร้อยครับทุกคน จบเกมไหมเออจอมทกะยังเหลืออยู่นี่ หรือเปล่า เย้ เรียบร้อย โอเค อ๋อสีขาวเป็นกรินช์ครับทุกคนเมื่อกี้ใช่สีขาวเป็นกรินช์ครับโอ้ ก็เลยโดน <laughs> ฆาตกรก็เลยโดนหลอกไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับเราได้รูปแบบใหม่แล้วนะครับซึ่งก็คือเกมล่าพ็อป ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าน่าจะเป็นรูปแบบเกมแบบใหม่นะครับนี่เอ่ออยู่ไหนอะบันเทิงเหรอเกมล่าพ็อปนี่นะครับโอเคทั้งหมดตรงนี้ก็ต้องรออันนี้ให้ได้ก่อนนะครับก็เกมล่าพ็อปเดี๋ยวค่อยมาอัดกันอีกทีนึงเดี่ยวๆเลยแล้วกันนะงั้นก็เราเอ่อมา เล่นกันต่อแล้วกัน ได้เป็นอะไร อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลูกเรือธรรมดา อ่ะ
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
อันนี้เหอะ อันนี้เหอะ <laughs> ได้บทบาทที่แบบโอ้โห ไหนดูซิมีบทบาทอะไรบ้าง เอ่อหูเจ้าแห่งเวลาย้อนเวลาได้ห้าวิซามูไรปกป้องทุกคนที่อยู่ในระยะใกล้ๆอันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมบาบาบานักล่าค่าหัวเหรอโจมตีเป้าหมาย ที่ถูกต้องอ๋อนักล่าค่าหัวคือถ้าเกิดว่าเรา เอ่อโจมตีเป้าหมายที่ถูกต้องเนี่ยเราจะ เราเราก็จะได้ cooldown ลดลงอะไรอย่างนี้เหรอสี่ห้าสองศูนย์ห้าโอเคอึ๊บไป เอาไปดาวน์โหลดข้อมูลกันก่อนดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำ quest กันนะแต่ quest ก็คืบหน้านิดนึงแล้วเอ่อขีดเดียวสองขีดมั้งโอ้โห มีคนย้อนเวลาย้อนทำไมอุตส่าห์จะทำ quest ปะโท เออแต่ถ้าย้อนแบบว่าโอ๊ยมีคนเดินมา มั่วไปแล้วโอ้ ใครก็ได้ฆ่าคนนี้ให้หน่อย อู้แล้ว ว่าแล้วคือผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่แต่คือผมผมทำอะไรไม่ถูกอะเมื่อกี้คือผมจะปิดออกแล้วก็กดฆ่าแต่ก็ลืมไปว่าตัวเองฆ่าได้นะครับเอ้าโอ้โห โหมั่วอีกแล้วใครก็ได้ช่วยหน่อยฆ่าที โอเคฆ่าเลยฆ่าสิ โอ้ my god เราเราสะกด emote อะไรได้ไหม โหถ้าเรากดนี่ก็คือมันจะอยู่ในนี้หมดเลยโอ้เหมือนเขาเดินหาคนมั่วไปดิเออโอ้โห my god โอ้ my god จะมั่วหมดเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้นั่นมาอีกคนมาอีกคน อ้าวกดทำไม โห ตายไปห้า มีคนตายคนหนึ่งบอกว่าสีโอเคกำลังบอกว่ามีคนตายบอกว่าให้โหวตสีเหลืองแต่นี่โหวตสีเหลืองกับสีชมพูอันนี้ไม่มั่นใจว่าเขาแบบมั่วหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะใช่นะครับทั้งสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีอะไรนะที่เป็นตัวมั่วแบบอ้าว เอาโหวตสีชมพูกันทำไมเฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยถูกเฉย เหลือตัวแฝงอีกหนึ่งคนครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าฆ่าตัวแฝงอีกคนหนึ่งก็อาจจะชนะแล้วหรือมั้งอ่ะไหนๆเราก็ตายแล้วเราก็จะได้ทำ quest แบบฟรีๆสักที โอเคเรียบร้อยมีไปแอด ไข่ สีม่วงโอ้โหสีเหลืองตายแสดงว่าสีเหลืองไม่ใช่ครับเอ้ยหรือว่าโดนใครฆ่าหรือเปล่าไม่น่ามีนะ เอ่อ เอ่อต้องสักคนหนึ่งเนี่ยแหละผมว่าไม่น่าใช่สีฟ้า ไม่ม่วงก็เขียวใครที่เป็นไอตัวม่วงนะผมจำไม่ได้อะ เออใครอะใครใครมั่วผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ อ่ะ เออ เฮ้ยมีคนเดาถูกเอ้าสีฟ้าเป็นหรอ อ้าวใครเป็นไวท์แจ็คเนี่ย ใครเป็นไวท์แจ็ค นี่เหรอไวท์แจ็ค โอ้ เอ็ม วี พี มากครับทุกคนเดี๋ยวกดไลค์ได้ไหมกดไปเลย ลูกเรืออีกแล้ว มาหมอเลยมา
มีใครเรียกหมอ
หมอมา หมอเลยแต่เราต้องทำตัวดีๆไม่ให้โดนฆ่าไปนะครับไม่ใช่ว่าถ้าเราโดนฆ่านี่ก็มันจะซ้ำรอยเหมือนตาที่แล้วเออสองตาที่แล้วนะ บทบาทมีอะไรบ้าง อู้นักสืบโอเคเหมือนเดิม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 ไปเอ่อ flashbang ใช้ระเบิดแฟลชทำอะไรทำให้ตาบอดถ้าซื่อสัตย์จะรักสัญญา รักษาสัญญาได้ไหมนะอะไรคืออะไรคือนักต้มตุ๋น ไม่รู้โอ้ โอเคมีใครตายไปหรือยังก็คงยังไม่มีหรอกเพิ่งเริ่มเกมนะครับโอเคก็เราต้องมาทำโอ้โหแล้ว quest นี้ ซ่อมไฟซ่อมไฟโอเคไม่ใช่ว่าเราซ่อมไฟแล้วเราตายอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะโอเคเรียบร้อยปิดอืมอุ้ยน่าสงสัยมากเดินมาอย่างนี้ เอ้ยอย่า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 เฮ้ยเฮ้ยมีคนตายแล้ว มีคนตายแล้วเพื่อนวิ่งมาวิ่งมาด้วยกันหน่อย วิ่งมาหน่อยเร็วเพื่อนศพอยู่ไหนแถวนี้ข้างบนน่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำ quest ครับหาศพก่อนศพอยู่ไหน ศพอยู่ไหนชุบชุบโอเคชุบอ่ะเราชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้โอ้ my god รอแป๊บนึงโอ้โห แล้วมี อ่า จะ report ทำไมโอ้โห ผมพิมพ์ไปบอกนะครับว่าอย่าเพิ่ง report เพราะว่าไม่บิดช่วยนะครับคือผมอยากพิมพ์เป็นภาษาไทยนี่แหละแต่ว่ามันพิมพ์ไม่ได้อะคือ ผมคือผมเปลี่ยนภาษาแล้วแต่ก็เปลี่ยนไม่ได้เขาบอกว่าบทอะไรนะบทสีแดงใช่ไหมแต่ผมผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะ ฉันเป็นซามูไรซามูไร ซามูไร อันนี้เนี่ยนะ ผมว่าไม่ ไม่น่าใช่ สองศพเลยนะคะเมื่อกี้ อู้เอาสีส้มโดนเฉย สีส้มโดนได้ไงอ่ะสีส้มยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะหรือว่าถูกถ้าถูกนี่ค่ะ อ้าว อ้าว <laughs> ถูกเฉยครับทุกคน อยู่ดีๆก็ถูกนะเราต้องเก็บการชุบชีวิตไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเออเรามี quest อะไรตรงนี้หรอหรือว่าเป็น quest ในห้องอ๋อโอเคโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้อืมเติมน้ำมันไปเติมไป มีตรงไหนอีกโอ้สีน้ำตาลเดินมาอย่างน่าสงสัยเลย เร็วเร็วเร็วโอ้ยสี สีเหลือง เฮ้ยเราเราเราใช้วิธีการแบบเดินหนีได้นะครับเนี่ยอ๋อโอเค การแค่ทำตรงนี้อึ๊บอย่าเพิ่งมีใครมานะห้องนี้เป็นห้องปิดตายที่แบบว่า โอ้ my god โอ้ my god อืมโอเคตรงนี้โอเคตรงนี้อืม โอเคมาเติมมาเติมเสร็จแล้วมีอะไรอีก อะไรอะศูนย์สื่อสารรับการปรับไฟฟ้าเอ้ย เอ๊ะสองคนนี้เฮ้ยเพื่อนคนนี้ปลอดภัยเพราะมีคนทิ้งขยะใครนะเพื่อนอ๋อเพื่อนสีนี้สีฟ้าอ่อนน่าจะปลอดภัยนะครับเพราะเหมือนผมเห็นเขาทิ้งขยะอยู่เมื่อกี้โอเคเฮ้ยอย่านะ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 เพื่อน อู้มีคนกดประชุมไม่พบศพครับโอเคเพราะถ้ามีมันก็น่าจะขึ้นลูกศรแล้วเนาะ มีคนบอกสีน้ำตาลเป็นคนดีแล้วก็บอกว่าทุกคนโหวตสีน้ำตาลโอ้โหอ้าวไวแจ็คเดาบทบาท แสดงว่าถ้าคนนี้เป็นไวแจ็คแสดงว่าคนนี้เดาบทผิดนะครับแต่ถ้าเกิดคนนี้ไม่ใช่ไวแจ็ค ก็แสดงว่าคนนี้อาจจะไม่ใช่ฆาตกรน่าจะเป็นพวกแบบเออโลกลางอะไรอย่างนี้แทนนะครับอันนี้ก็ไม่รู้อืมเราข้ามไปก่อนแล้วกันผมไม่รู้ รอให้เพื่อนๆเขาแบบโหวตโหวตกันไปก่อนนะครับเหมือนเพื่อนเขาจะฉลาดเนาะโอ้ โอ้ข้ามมันเยอะนะครับตอนนี้ มาไปห้องคนขับโอ้โหต่อสายเคเบิล มีตรงไหนอีกเครื่องปฏิกรณ์เครื่องปฏิกรณ์คือห้องไหนอ่ะ ผมเดี๋ยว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 ดู map map โอ้ my god โอ้ my god นักวางเพลิง นักวางเพลิง โอ้ โห โอ้โห คนนี้เหรอ ไม่น่าเชื่อครับโอ้โห โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น นักวางเพลิง
ที่ฉันชอบที่สุด